สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกช่องโจ้สองศรีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีวันนี้วันพุธนะครับ สวัสดีวันพุธที่ 28 นะครับ วันนี้วันพุธที่ 28 มีหวยฮานอยนะครับ มีเฉพาะหวยฮานอยแล้วก็หวยหุ้นนะ แต่ว่าส่วนใหญ่ผมจะเล่น ส่งหวยฮานอยในกลุ่มนะครับฮานอยในกลุ่มแล้วก็ วันนี้ถ้ามีเวลานะถ้ากี่โมงเนี่ย ยังไม่9 โมงนะถือว่าซื้อหวยหุ้นนิเคอิทันนะครับ ส่วนใครจะซื้อนิเคอิ ซื้อได้เลยนะ ผมบอกเลยตอนนี้นะ รีบซื้อเลยนิเคอินิเคอิ นิ เค อิ เช้า 28/7/64 เล่นไปเลยครับ 80 81 82 83 84 85เอานี่คืออีเช้า นี่เช้านะนี่เช้า นี่เช้าครับนี่เช้าซื้อได้เลยนี่เช้านี่เช้าด่วนครับด่วนนะโอเค ก่อนที่จะไปรับชมงวดประจำวันที่ 28 นี้นะครับ หรือวันนี้นั่นเองสรุปเมื่อวานก่อนนะเรามาสรุปเมื่อวานก่อนเมื่อวานหวยออกอะไรบ้าง เดี๋ยวก่อน หาตัวเลขก่อน หาไม่เจอ เมื่อวานนะครับพิเศษออกไปที่300นะครับ300ล่างออกไปที่60นะครับ ใช่ไหม300กับ60นะครับนี่ครับ ก็เนี่ยครับเข้าไปที่ตัวเด่นของเรานะครับ60แล้วก็ตัวเจาะนะครับเข้าหมดเลยนะครับรวยทุกคนครับเมื่อวานรวยทุกคนในกลุ่มรวยหมดเลยครับเมื่อวานให้ไป3 นอยเข้าไป2 นอยนะครับ เข้าไป2 นอยแล้วก็ หวยหุ้นรัสเซียก็เข้าหวยหุ้นอังกฤษก็เข้านะครับ นะครับแล้วเมื่อคืนดาวโจนส์ VIP ก็เข้า5ครับ5โอเค05ก็เข้านะครับนี่ครับ ทีนี้มาดู ฮานอยอันนี้ถือว่าเข้านะนี่ครับฮานอยปกติฮานอยปกติของเราขอดูเลขก่อน371เลขผีบ้าผีบออะไรนะครับ371แล้วก็44เบิ้ลมาอีกนะครับเรียบร้อยนะครับ ออกป่าออกทะเลนะครับมาหนึ่งผมจับเลขผิดนะดิ นี่เข้ารูดหนึ่งเด้อรูดหนึ่งผมจับผิดนะผมไปจับศูนย์นะเมื่อวานนะตัวเจาะก็เลยไม่ถูกนะ ถ้ามาจับหนึ่งก็มันออกหนึ่งไปเมื่อวานมันก็มาออกหนึ่งอีกใครจะไปจับมันนะถูกไหม โอเคนะครับอันนี้ถือว่าเข้านะเข้ารูดหนึ่งนะครับรูดหนึ่งมา นี่ครับฮานอยเงินเดือนฮานอย VIP เหมือนเดิมครับฮานอย VIP ออกไปที่ เดี๋ยวหาดูโพยก่อน801หรือเปล่า80167 80167 ออกที่01ครับใครเราจะรู้ ว่าโจ้สองศรีจะเน้นศูนย์ขนาดนี้เมื่อวานนี่ครับ นี่ครับ รวยทุกคนครับเมื่อวานรวยทุกคนในกลุ่มรวยรวยเลยแหละ โอเคนะครับอย่าลืมนะครับนี่เคอีเช้านะนี่เคอีเช้าจัดได้เลยนะใครซื้อทัน ใส่ได้เลย โอเคนะครับก็มีแค่นี้วันนี้นะครับส่วนวันเมื่อวานนะส่วนวันนี้นะครับวันนี้มาดูของวันนี้นะครับก็เดี๋ยวคำนวณวันนี้เลยนะครับ วันนี้เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเดี๋ยวขอย้ายมุมกล้องก่อนเนี่ยมันไม่สว่าง สว่างจ้าทีนี้ ลืมเปิดผ้าม่านลืมเปิดไฟโอเคครับมาดู เช้านี้ก็จะเป็น หวยฮานอย พิเศษ ปกติ VIP นะครับ วันที่ 28/7/64 นะครับช่องโจ้สองศรีนะครับเดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งรำคาญเด้อใจเย็นๆ เขียนคอนเซปต์ร้านก่อนคอนเซปต์ช่องก่อน ทุกคนต้องรู้จักช่องนะ หลายคนเข้ามาดูเฉยๆนะครับยังไม่กดติดตามนะกดติดตามให้หน่อย กดติดตามให้ด้วยเด้อ โอเคนะครับมาดูพิเศษเลย เวลามาเยอะแล้ว ฮานอยพิเศษวันนี้นะครับพิเศษวันนี้เมื่อวานออกไปที่300นะ300แล้วก็60นะครับ หาตัวเด่นก่อนนะครับตัวเด่นแล้วก็ตัวรองนะครับตัวเด่นก็จะเป็นเลข9ตัวรองก็จะเป็นเลข 0นะครับ แต่ว่า6กับ9ระวัง6กับ9นะ6กับ9ตัวเดียวกันผมขอจับไปที่เลข6วันนี้ผมขอ มีเด่นอันนี้2ตัวนะให้ระวังไปแต่ผมขอจับเจาะไปที่เลข6แล้วกันวันนี้ ผมชอบ6นะวันนี้ตามเลขกำลังลืมเขียนเลขกำลังให้เลขกำลังวันนี้ก็จะเป็น6 8ได้มาจากเพื่อนๆในกลุ่มนะครับเลขกำลังตัวนี้6 8 2 0นะครับนี่ครับ6820นะ โอเคจากนั้นนะครับจากนั้น เจาะนะครับเจาะผมก็จะมาเจาะ 65 67 68 69 62 63ไป3ตัวก็จะเป็น2ไป268 267 265 263นะครับ3ตัวนะ นี่ครับตามนี้เลยนะครับตัวพิเศษของเรานะครับทีนี้มาดูฮานอยปกติครับฮานอยปกติ นะครับฮานอยปกติก็จะเป็น หวยออกไว้ที่371 44นะครับแล้วก็ตัวเด่นนะครับ เด่น7แล้วก็รอง5นะครับ <coughs> วันนี้ชอบตัวรองนะ สำหรับฮานอยปกตินะครับก็จะเป็น มีเบิ้ลหรือเปล่าครับ56ไปก่อน57 58 59 51 52ครับนี่ครับ สวย ส่วน3ตัวก็จะเป็น0 5 9 0 5 2 0 5 7 0 5 1เนี่ย ชอบนะชอบเนี่ย โอเคนะครับเสร็จเรียบร้อยนะ เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยเสร็จแล้วตามท้องเรื่องนะครับ เรียบร้อยครับฮานอยปกติของเราก็เสร็จเหมือนเดิม ทีนี้ฮานอย VIP ครับฮานอย VIP ฮานอยเงินเดือนครับ ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะครับ หลุดบ้างอาจจะหลุดไม่เยอะนะ แต่ว่าก็ยังเข้านะครับฮานอย VIP ก็จะออกไปที่801นะครับ แล้วก็67โยงให้ดูเลยครับ โยงให้ดูเลยนี่ครับฮานอย VIP จะเป็นสูตรนี้นะ เลข4ลองไปที่เลข8โอเค ตัวเจาะเหมือนเดิมครับ มันชอบออกตัวเจาะเราก็ต้องจับเจาะนะครับ เป็น85ครับ86 87 89 80 81 3ตัวครับ3ตัวก็จะเป็น2 8 5 2 8 7 2 8 9 2 8เอ้า8ขึ้นมาหลายแทน2 8 0นะครับโอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับเสร็จเรียบร้อยทวนอีกครั้งวันนี้นะสำหรับวันนี้นี่ครับ เรียบร้อยนะครับโอเค เสร็จเรียบร้อยก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะเพื่อไม่พลาดการทำคลิปดีๆแบบนี้ครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวก่อนก่อนอื่น สมาชิกโจ้สองสีทุกท่านนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปด้วยนะผมไม่ใช่ผู้วิเศษมาจากไหนนะที่จะทำให้ทุกท่านถูกหวยได้ ทุกคนได้หวยตัวนี้ไปแล้วก็นำไปซื้อ นะครับสลากกินแบ่งหรือว่าซื้ออะไรที่มันถูกต้องตามกฎหมายนะ ทางโจ้สองสีไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือว่าหวยใต้ดินใดๆทั้งสิ้นนะครับโอเควันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ ดูใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับ